สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ ตัวเคสนะครับของ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Nillkin นะครับ ซึ่งตัวนี้รองรับ MagSafe ด้วยนะครับมาดูกันเลย ก็รองรับ MagSafe นะครับมาดูตัวปุ่มนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะคุมทั้งหมดเลยนะครับ ปุ่ม button ตรงนี้ครับ เพิ่มลดเสียงนะคุมทั้งหมดนะครับ นะไม่มีไม่มีรูเลยนะครับนะ ก็กันกระแทกด้วยนะครับข้างหลังข้างหลังก็ หนาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรา ใส่กันเลยนะครับกับตัวตัว iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสี Natural Titanium นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดกันสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะใส่นะครับ ตรงนี้นะครับติดแค่ฟิล์มด้านข้างนะครับ นะก็ใช้มาเกือบหกเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็ ไอตัวด้านหลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดฟิล์มก็ได้นะครับติดมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ใครอยากติดก็ติดไปนะครับ ก็จะต้องลอกออกก่อนนะครับ ที่ติดกันรอยมานะ ลอกออกให้หมดนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับก็ใส่ไปเลย